เราอยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมาทัศนศึกษาพานักเรียนมาดูสัตว์นะคะ
วันนี้เราจะเอาเพื่อนไปปล่อยให้เสือ
วันนี้เราจะเอา
ค่ะ
เอาเพื่อนมาปล่อยด้วยนะคะ เรามาทำบุญค่ะครูในการที่เรา
เยี่ยวแซกกะเดลเยี่ยวอ่ะ
วันนี้เราจะเป็นเจ้าของช่องหนึ่งวันนะคะ ไอเช่อะไร ก็จะเป็นเจ้าของ channel ไงหนึ่งวัน ต่อไปนะคะเราจะไปชมสวนสัตว์กันค่ะ ซึ่งภายในนะคะมีสวนสัตว์เยอะแยะมาก
เอากล้องไปเลย
เป็นนักเรียนห้าทับสามของโรงเรียนอนุกูลนารีนะคะ นี่นะคะเป็นป้ายทางเข้านะคะอันดับแรกเราก็จะไป ชมป้ายก่อนค่ะ เราจะมาดูแมวน้ำแสดงกันนะคะ เย้เย้ เพื่อนๆของเราค่ะ เราจะไปซื้อบัตรก่อนนะคะเป็นอันดับแรก แล้วเราก็จะรอคิวเข้าไปชมนะคะ
อยนั่นแหละลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ไอ ลอยแล้วติดตามแล้วใบที่หนึ่งมาโอ้โหใบที่สองสามสี่ห้า หกครับไปสุดท้าย ไว้นะเต็มตัวหนึ่งสองสามมาแล้ว โอ้
ครับเห็นโซ่ไหมเห็นโซ่ไหมคล้องโซ่ให้ด้วยครับผมเนาะรบกวนหน่อยเด้อครับผมโซ่อยู่ข้างซ้ายสุดขวาสุดครับผมเห็นไหม อ่านั่นนะครับเป็นโซ่ครับผมเนาะว่าความปลอดภัยของตัวท่านเอง ครับผมรถเราขึ้นง่ายลงง่ายครับผมตกก็ง่ายง่าย เอาไปครับผมไปเนาะครับผมจับดีๆครับจะพาจวดแล้ว ครับผม
จับปะนะคะ
ครับอ่าครับผมก่อนอื่นครับผมยินดีต้อนรับครับผมน้องๆหนูๆนะคณะครูนะ อาจารย์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่นเด้อครับผมในนามอำเภอเขาสวนกวางช้างด้วยเนาะปีหน้าพ้อกันแน่นอนเฮา นี่ครับผมมาขวามือครับนี่ครับสุนัขจิ้งจอกครับหรือหมาป่าครับกลางวันจะนอนครับกลางคืนจะออกหากินครับผมแล้วเฮาหอนนั่นดีนั่นดีนอนน้ำลายไหลปอกปอกเห็นไหมอยู่ข้างกำแพงอ่ะบนโขดหินก็มีครับผมอ่าสุนัขจิ้งจอกครับหรือหมาป่า อ่านี่นะครับตัวรักไก่ชาวบ้านกินเห็นไหม เออนั่นละไปอืมอ่าครับผมมีขอครับบนบ้านของเขาครับมีนกฟลามิงโกคาริเบียนครับผมมีด้านซ้ายมือนกฟลามิงโกเออขายาวคอยาวครับสัญลักษณ์แห่งความรักครับเขาจะเป็นนกรักที่ที่รักเดียวใจเดียวเนาะครับผมเออเขาจะกินกุ้งและสลายเป็นอาหารครับผมอ่า อ่าเป็นการส่องครับพวกนี้นกสังคมครับชอบอยู่เป็นฝูงครับเลยมีกระจกให้เขาส่องดูเนาะครับผมเออขายาวคอยาวครับสัญอันนี้เห็นโมนี่การยืนขาเดียวของเขาการสร้างอุณหภูมิในร่างกายหรือเขาพักผ่อนนอนหลับนั่นเอง ครับผมในด้านหน้าของเราก็มีก็มาจากกรงนกครับพื้นที่จะมีสี่ไร่อาจะมีนกหลากหลายสายพันธุ์ครับอยู่ด้านในครับพันธุ์ไทยพันธุ์ยุโรปครับถ้าเปลี่ยนใจได้ตรงนี้ผมจะจอดให้เอาไหมล่ะ ลงก็ลงบอ เอาร้อยกว่าชีวิตครับอยู่ด้านในครับนกอยู่ด้านในเปิดประตูเข้าไปได้ครับผมลงไหมล่ะ ถ้าเข้าไปแล้วลงไม่ได้ครับเขามีกล้องเนอจับอยู่นี่ครับผมแม่รถจอดครับนี่นี่ด้านขวามือบนหัวอ่าเขาจะปรับใบขับขี่ครับผมอ่านั่นครับผมมาด้านในจะมีอะไรบ้างครับผมโอ้ยครับผมนกเขานกแก้วครับนกยูงนกชาปีไหนอ่านกพิราบหงอนวิตเรียนกพิราบหางแพนเอาพูดมาไม่เห็นสักตัวเลย อ่าครับผมซ้ายมือก็มีครับซ้ายมือจะเป็นตระกูลไก่ครับผมไก่ดำญี่ปุ่นไก่ขาวญี่ปุ่นไก่แก้ไก่ต๊อกไก่ป่าไก่ฟ้าพญารอหรือไก่ฟ้ารังขาวครับไม่มีแต่ไก่ เค เอฟ ซี สิบห้าสิบกิโลกรัมครับผมเนาะโอ้ยตัวบักเอฟ นี่อีซี่เอ็มโมนานา ครับผม
โอ้ตัวใหญ่มาก
จะมีตระกูลกวางด้วยครับเป็นเกรมบอกหรือสปริงบอกเด้อครับผมอ่าพวกนี้เขาหักแล้วจะไม่งอกขึ้นใหม่หักแล้วหักเลยไอฮีโร่เอาขวามือก็มีครับไอไอห้อยไอโหนเห็นไหมเออจะมีโอ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่ตัวพอตัวท้องพอท้องอ่ะเนาะ เอาขวามือก็มีครับยำมะม่วงแม่แตงกินไหม เออชิรุกินแถมไม้แถมถุงครับผมซื้อมาม่าแถมน้ำร้อนอ่า ครับผมเออสถานีออสเตรเลียอ่า สัตว์อยู่ด้านในเด้อจะมีจิงโจ้นะครับจระเข้น้ำจืดน้ำเค็มครับงูเหลี่ยมงูหลามนกอีมูครับจะเป็นนกราโซวารีวอระบี้เผือกเนาะเต่าไว้เต่าฮับครับผมเต่าสุขตา เออไม่มีแต่เต่างอย ไปล้างกันไปใหม่เอาไหมล่ะ แต่ตัวใครตัวมัน อ่าครับผมมาซ้ายมาครับอยู่ที่ภูเขาสวนกวางอ่าไปเฮา อ่า ไปไป อ่ามีส่วนด้านนอกจะเป็นละองระมังเนี่ยนี่ละองระมังพวกนี้เป็นเพศเดียวกันเนี่ยนี่เรามาใช้ชื่อครับผมแยกเพศเฉยๆเด้อระองเป็นตัวผู้เห็นไหมมีเขางอกออกมาอ่าระมังเป็นตัวเมียไม่มีเขาอ่าโอ้ยส่วนมากมีแต่ตัวเมียหลายหลายครับผมเนาะพวกนี้จะตั้งท้องสองร้อยสี่สิบวันอ่า พวกนี้พันธุ์พม่า นี่พันธุ์พม่าตระกูลกวางเหมือนเดิมครับผมเนาะ ครับตายเฮา นี่ไงตัว